เอาไปขาย
จริงดิ อร่อยไหมลูกเพราะช้างนะเขาชอบกินอะไรใบไผ่เนาะใช่ไหม
ใบไผ่แล้วก็หญ้าที่ว่าเป็นยาแพรกยาอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อหญ้าเนเปีย
ยาเนเปีย
อืม
อายาที่พวกผมปลูกไว้นี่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 จะเป็นที่ปลูกไว้นี่ สำหรับช้างตกมันอย่างเดียวว่าตรงนี้
อืม โอ้เพื่อให้เขาเดินไปกินเองใช่ไหม
ไม่ตัดมาให้เขากิน
อ๋อ
แล้วเอามาผูกไว้ตรงนี้ครับ
อืม นี่คะ
อันนี้มันมันมันไหลขี้ไกลแล้วถ้าว่าอัดเข้าไปอีกมันจะตก อย่างแรงเลย
อืมอ๋อนี่นะคะนี่คือช้างตกมันนะน้องจะเป็นช้างที่น่ารักมากเลยพ่อควานบอกพ่อควานพ่อควานพ่อควานจ่อยบอก เป็นช้างที่น่ารักไม่ดุร้ายเลยเรียบร้อย นะคะตอนนี้เขากำลังสนุกสนานกับการกิน ยอดไผ่ระวังงวงนะลูก
แต่ก่อนก่อนน้องชูเขามา นี่ผมก็ ดูแทนเขา
อืม ระวังงวงนะจัมโบ้เอ้ย ไป